กราบเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JSPond กับเกม Monster Hunter ภาค สอง dos อีกเช่นเคย ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด part สอง นะครับผม อ่าเราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะ ก็คือจะไปขับไล่มังกรโบราณคูชานดาโอล่านะ โอเค ในการล่าเออไม่ใช่สิ ในการขับไล่ครั้งนี้เราก็จะไปขับไล่ในดินแดนทะเลทราย มาตอนคืนด้วยนะเนี่ย โอเค แล้วก็มาถึงที่แคมป์แล้ว แล้วก็มาเอาของฟรีให้หมดเลย อย่าให้เหลือ ยกเว้นไอ้พวกน้ำยาพิษธนูหรือว่าลูกกระลูกกระปืน <laughs> ลูกกระปืน <laughs> เออลูกปืนครับไม่ต้องเอาครับ เพราะว่าพวกเราไม่ได้เป็นสาย gunner นะ เรามันสายบู๊ สาย gunner ก็คือเอ่อพวกใช้ปืนใช้ธนูนะ เรามันสายบู๊ใช้มีดไล่ฟันอย่างเดียว โอเค อันนี้เราก็กิน stamina ให้ครบนะ จะได้วิ่งได้เร็วๆ กิน hot drink ด้วยนะครับผม เพราะว่าทะเลทรายตอนกลางคืนมัน เอ่อ มันจะหนาวนะ โอเค ผมไปผิดทางเมื่อกี้ เราต้องกระโดดลงไปในบ่อน้ำนะ จะได้ไป map หก แล้วก็จะทะลุทะลุไป map ห้าเลย เพราะว่ามันน่าจะอยู่ map ห้าเลย เพราะว่าเท่าที่จำได้ในตอนที่เล่นตอนนั้นก็มันอยู่ map ห้านะ ได้ไงผมว่าเราอยู่ map ห้าจริงด้วย ว่าไงเจ้าจิ้งจกติดปีก เราเจอกันอีกแล้วนะ นี่หน้าด้านเนี่ยไล่ครั้งแรกไม่ไปต้องให้มาไล่ครั้งที่สอง โอเคมันเห็นผมแล้วนะครับ เนี่ยมาถึงก็บินเลย ถ้ามันบินอย่างนี้เราสามารถใช้เอ่ออันนี้ระเบิดแฟลชได้นะ ผมขอเรียกระเบิดแฟลชแล้วกัน ปาเข้าไปครับ มันก็จะตกลงมาแบบนี้ครับ โอ้โห โดนหมัดแสงอาทิตย์เข้าตาไปดี ครับตาม step เราก็กระโดดฟันมันครับ ตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมว่ามันน่าจะสู้ง่ายอยู่นะ ในระดับหนึ่ง สู้ง่ายตอนที่ว่ามันยังไม่โกรธนะ แต่แต่แต่ถ้าตอนมันโกรธอ่ะ มันก็จะมีเอ่อ เท่าที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วนะ ถ้ามันโกรธมันก็จะมี พายุหมุนรอบตัวมันนะ เราจะเข้าใกล้ตัวมันได้ยากมาก เฮ้ยลงมาดิเอ้ย นี่นะ กระโดดฟันหาง โอ้โห แรงยังวะ แค่โดนหางสะกิดนะเนี่ยทำไมแรงยังอะสมกับเป็นมังกรโบราณจริงๆ อ่า นี่ครับ มันพ่นลมแล้วก็กระโดดเข้าไปฟันลำตัวมัน นี่ ระวังท่าตะปบด้วยนะครับ ท่าตะปบ อุ้งตีนน้อยๆของมันนี่ไงนี่ไงกระโดดฟันหัวเลยเป็นไงโคตรห้าว พยายามจะไปสู้ข้างหน้ามันครับระวังโดนพายุของมันนะแรงครับท่านี้ นี่พอมันพ่นเราก็กระโดดเข้าไปข้างๆไปฟันมัน อื้อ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 โดนโดนมีสะดุ้งมีสะดุ้งไปเลยไปเลยไม่มีใครต้อนรับมึงหรอกหมู่บ้านนี้ไปเลย เออมาพ่นอะไรนี่นี่ฟันตีนฟันตีนโอ้โหดาบบินว่ะ ดาบบินแล้วก็ดาวซี่ เดี๋ยวหาหาจังหวะก่อนครับ โอเคมันวิ่งแล้ว ได้เวลาแล้วดาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดหลบก่อนโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเชียวเกือบไปแล้วเชียวจะเล่นทีเผลอเหรอเล่นทีเผลอเหรอชอบเข้าข้างหลังเหรอนายอ่ะอ๋อโอ้โหโดนตบว่ะโคตรแรง โอเคเราวิ่งมาตั้งหลักก่อนนะครับเราต้องใช้ระเบิดแฟตปาให้มันโดดลงมาอย่างนี้ไม่ใช่โดดลงมาดิปาให้มันลงมานะ เพราะว่าผมชักจะไม่ไหวกับมันแล้วเพราะว่า มันจะบินอะไรบ่อยขนาดนั้นโอเควางระเบิดเลยอุ๊ย วางไอ้แคนเดียวก็พอ ไม่เสี่ยงเรา นี่แน่ระเบิดไปแดกเฮ้อสะดุ้ง <laughs> โอ้ยมันโกรธแล้วว่ะ โอ้ดูดูเนี่ยไหมครับสังเกตนะครับมันโกรธแล้วจะมีพายุอ้อมตัวมันนะครับถ้าเราเข้าไปใกล้มันเราจะโดนผลักออกมานะ แล้วถ้าเกิดโชคไม่ดีเราโดนผลักแล้วมันก็จะพ่นลมใส่เราแล้วก็จะเดสมอลเล่ในทันที โอ้โอ้นะเห็นไหมครับพอเราเข้าไปมันจะโดนผลักออกมาแล้วจะโดนคอมโบพ่นลมใส่ แต่ว่าเมื่อกี้มันพ่นไม่โดนผมนะ จังหวะนี้เราก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้มันนะแต่ว่าจะโจมตีได้ก็จะจะโจมตีได้ประมาณส่วนหัวกับส่วนหางมันนะครับ ผมก็จะใช้มีดพิษในการปาใส่มันนะ เพราะว่าตอนนี้เราเข้าใกล้มันไม่ได้นะ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนเราต้องเป็นนักปามีดแม่นๆนะ ตอนนี้เราปาโดนไปแล้วหนึ่งครั้งปาโดนประมาณสามครั้งก็น่าจะติดพิษแล้วครับอันนี้มันเป็นมีดอาบยาพิษนะ โอเคจังหวะนี้น่าจะปาได้นี่ไงโดนด้วยเฮ้ยเกือบไม่โดนโดนโดนปลายปีกมันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวรอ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 จังหวะก่อน สามครั้งน่าจะติดพิษแหละ นี่โอ้โห ไม่ต้องติดพิษแล้วมึงเจอกูปามีดเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ต้องติดพิษก็ได้เจอปามีดขับไล่ไปเลย <laughs> เฮ้ยมันง่ายจังวะมังกรโบราณจริงปะเนี่ยหรือว่าเป็นจิ้งจกติดปีกเฮ้ย ชาวไซย่าลงมาครับคนดูเห็นไหมนะ ชาวไซย่าลงมาดาวโลก <laughs> มันไม่ใช่ดาวตกนะเป็นพวกชาวไซย่าเอาหายไปแล้ว หายไปจังวะโอ้นั่นไงนั่นไงชาวไซย่าเต็มเลย <laughs> ชาวไซย่าบุกโลกส่วนเรามาล่ามังกรครับไม่สนใจ โอเคระหว่างรอที่ จะกลับบ้านก็เรามาหาพวกสมุนไพรรอนะ หาอะไรก็หาไปเถอะครับหาอะไรได้หาไปเลยหรือว่าเราจะไปขุดแร่ในแมปหกก็ได้นะ แต่ใน อี พี นี้ผมไม่ได้เอาที่ขุดแร่มา ก็ยืนหนาไปเลยสิครับ อ่าโอเค ได้เวลากลับบ้านเราแล้ว ประทับปึ้งอ่าคุณได้ผ่าน quest นี้แล้วไหนมาดูรางวัลหน่อยซิก็จะได้เป็นกระดูกม่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นเล็บมัน แล้วก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน ได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท เยี่ยม เยี่ยมไปเลย อ่ากด save ก่อน อย่าลืมกด save ทุกครั้งนะครับผม จะได้ไม่ต้องเล่นใหม่ อ่า เรามาถึงหมู่บ้านของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบเอ็ด part สองนะ ต้องเรียกว่า part สองนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้ในมือถือก็สามารถดูวิธีดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย จุกรู